สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง นะครับผมพบกับผมเช่นเคยนะครับ ที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะอ่าผมก็ได้พระมาสององค์นะครับเพิ่งได้มาเลยนะครับเพิ่งได้มาวันนี้เองครับเพิ่งได้มาวันนี้เองนะครับอ่าซึ่งได้มาสององค์นะครับนี่เพิ่งได้มาเมื่อค่ำๆวันนี้เองครับพี่นะเพิ่งได้มาค่ำๆวันนี้เองนะครับเป็นสมเด็จนะครับหนึ่งองค์แล้วก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะอ่าเพิ่งได้ก็มีคุณอาท่านหนึ่งนะครับเอาพระมาให้ถึงถึงที่บ้านเลยนะครับนี่ก็เป็นพระที่ผมมองแล้วเป็นพระที่สวยนะครับเป็นพระที่สวยนะครับอ่าพระที่สวยแล้วก็มีรายละเอียดสวยงามครบนะครับอ่าก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจนะครับดูแล้วชื่นชอบดูแล้วถูกใจพระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สาม สี่ หนึ่ง สอง เจ็ด ห้า ส่วน ไอ ดี ไลน์ นะครับแอดไลน์ได้ที่ ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด ที ที เอ็น เก้า แปด เจ็ด นะครับมามามาชมกันเลยนะครับอ่ะชมองค์แรกกันเลยนะพี่นะเป็นพระสมเด็จนะครับเป็นพระสมเด็จเป็นพิมพ์ใหญ่นะอันนี้ผมบิดไว้แล้วนะผมบิดห่วงไว้ละบิดห่วงไว้เพื่อจะไม่ต้องเอาครีมมาบิดหน้ากล้องนะพี่นะนี่มาอย่างนี้เลยนะครับคุณคุณอาแกเหน็บมาอย่างนี้เลยนะพี่นะแกเหน็บมาเลยนะครับแกถอดอ่าถอดให้ทั้งชุดนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวผมแกะเลยนะพี่นะอ่าแกะเลยนะครับแกะเลยครับนี่แกะให้กันดูสดๆเลยนะพี่นะผมบิดห่วงมาเลยผมบิดห่วงไว้แล้วนะครับผมก็เลยมาแกะให้ดูนะครับอ่านะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่จ๋าองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับต้องบอกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่เลยองค์นี้นะครับเส้นซุ้มใหญ่ๆเห็นไหมครับเส้นซุ้มใหญ่ๆพี่ๆดูสังเกตลักษณะใต้ฐานเส้นซุ้มฝั่งนี้เขาจะเอียงเอียงลาดลาดชันเห็นไหมอ่ะเนี่ยผมไม่ได้เอียงองค์พระนะผมไม่ได้เอียงองค์พระนะครับนี่ผมตั้งตรงแล้วอ่ะขนานกับหน้าจอเลยเห็นไหมลักษณะนะครับเส้นซุ้มนะครับด้านล่างนะครับเขาจะมีแนวเฉียงนะครับเห็นไหมอ่าและเส้นซุ้มฝั่งนี้จะตกขอบเห็นไหมพี่เห็นไหมครับอ่าเนี่ยเส้นซุ้มใหญ่นะครับเขาเรียกเส้นซุ้มหวายผ่าซีกนะพี่นะอาเกตนะครับใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมนะครับเกตนะครับเอียงนะครับมาขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะพี่นะขวามือเราซ้ายมือองค์พระนะครับอ่าเห็นไหมครับซอกรักแร้นะครับนี่ฝั่งนี้จะสูงฝั่งนี้จะต่ำนะครับนะพี่นะเห็นไหม เห็นไหม ฝั่งนี้สูงฝั่งนี้ต่ำฝั่งนี้นี่สูงแทบจะขาดเลยนะพี่นะวงแขนนะครับทิ้งดิ่งลงมาหักศอกแล้วก็โยงฝั่งนี้แล้วก็โค้งขึ้นไปนะพี่ๆเห็นไหม อ่าเนี่ยองค์นี้ถึงจะเป็นพระที่สภาพผ่านการใช้มาบ้างนะพี่นะถึงจะเป็นพระที่สภาพผ่านการใช้มาบ้างแต่ยังคมชัดลึกดีนะพี่นะเห็นไหมโอ้ผมบอกเลยว่าพี่ได้องค์นี้ไปใครได้องค์นี้ไปคมสุดๆนะพี่นะหรือจะเอาไปทั้งอ่าทั้งสององค์เลยก็ได้นะพี่นะเพราะว่ามาที่เดียวกันนะครับคุณอาแกเอามาให้ผมสององค์นะครับผมก็รับเช่าแกไว้นะ เห็นไหมครับนี่ ใต้ฐานเห็นไหมฐาน ฐานชั้นที่หนึ่งนะครับนี่ องค์ติดชัดๆนะครับเขาจะมีเส้นนะครับบน ฐานชั้นที่สองเห็นไหมฐานชั้นที่สามเห็นไหมครับนี่ตรงนี้จะมีขยื่นขยื่นหน่อยนะเห็นไหม นี่ถ้ามีขยื่นขยื่นนะครับ อ่าเห็นไหมครับพี่ๆจ๋า ดูเนื้อหานะครับนี่คราบแป้งนะครับนี่คราบแป้งนะครับคราบแป้งเขาจะเป็นฝ้าๆขาวๆอย่างนี้ตามพื้นนะพี่นะเดิมไม่เดิมนะครับดูเอานะพี่นะแค่สัมผัสแค่ด้านหน้าตามส่วนที่สูงที่สุดเฉยๆนะครับพี่ๆเห็นไหมครับอ่าเขาจะ พระเนี่ยจะถูกสัมผัสแต่ส่วนที่สูงนะครับพี่แต่ส่วนข้างในเห็นไหม ยังเป็นคราบแป้งคราบฝ้าขาวๆเรื่อยๆเลยพี่เห็นไหม เห็นไหมครับโอ้โหแล้วดูดิครับพี่ดูรอยยุบรอยโพรงรอยย่นเลยครับ เห็นไหมครับพี่ๆเห็นไหมนี่ ไหมดูเนื้อหาเลยครับพี่ๆจ๋า อ่าแล้วดูด้านหลังนะพี่นะด้านหลังเห็นไหมครับหลังเนี่ยไม่ได้เรียบนะเห็นไหมรอยปาดกระดานเห็นไหม เป็นคลื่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 นนะพี่นะเห็นไหมครับอ่าองค์นี้นะเอาไป เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เอากันเบาๆพี่เบาๆนะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอ่าสั่นๆหน่อยนะพี่นะ จะสั่นๆหน่อยนะครับ นะครับดูนะครับนี่ด้านข้างเห็นไหม ด้านข้างตัดเรียบร้อยนะครับนี่จะมีร่องรอยการ อ่าผงมวลสารหลุดล่อนออกไปนะพี่เห็นไหม นะครับนี่ เห็นไหมตัดเรียบนะครับเรียบร้อยนะครับ วัดระฆังเขาจะตัดเรียบร้อยนะพี่นะเนี่ยดูด้านหลังนะครับ เห็นไหมเป็นหลังกระดานกระดานเห็นไหมแล้วดูเนื้อพี่จ๋าดูเนื้อเห็นไหมครับโอ้โห เนื้อเป็นก้อนๆเลยนะพี่นะ เนื้อเป็นก้อนๆเลยครับเป็นไตๆเลยนะเห็นไหม เนื้อเป็นก้อนๆเป็นไตๆเลยนะพี่นะ เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่องค์นี้นะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะพี่นะราคานี้ ผมเชื่อว่า เจ้าของตัวจริงไม่ปล่อยไว้แน่นะครับพี่นะ ผมเชื่อว่าเจ้าของตัวจริงไม่ปล่อยไว้แน่ราคานี้นะพี่เห็นไหม อ่าเห็นไหมครับ โอ้โหพี่จ๋าดูดิ อือหือองค์นี้เอาไป เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอ่ะองค์ที่สองนะครับวันนี้มาคู่ก็จะเอาลงให้ดูคู่เลยพี่ องค์ที่สองนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสีชายนะครับอ่าพระชาวบ้านนะครับพระชาวบ้านก็ไม่ต้องแปลกใจว่า ต้องเป็นพระที่ผ่านการใช้มาอยู่แล้วนะครับนี่หลวงพ่อเงินนะครับ เห็นไหมครับ อ่า แต่เขาตามซอกนะเดี๋ยวผมให้ดูตามซอกพี่ๆเห็นไหมตามซอกเห็นไหมมีสนิมเขียวมีสนิมขี้เหงื่อเห็นไหม อ่านี่ แล้วดูใต้ฐานเห็นไหมครับนี่ใต้ฐานเขาเรียกก้นมะละนะเนี่ย แบบนี้ครับก้นมะละจะจ๋าเลยเห็นไหมครับ มีเนื้อเกินเป็นเม็ดเม็ดเม็ดสะเก็ดไฟแบบนี้พี่อันนี้เขาเรียกก้นมะละนะองค์นี้เอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทเหมือนกันพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทอ่าดูนะครับ เห็นไหมครับใบหน้านะครับนี่ร่องตาลึกนะสภาพยังร่องตาลึกอยู่เลยพี่เห็นไหมเม็ดมีเม็ดขี้ตาจมูกนะครับ บานใหญ่เป็นชมพู่นะครับปากยิ้มเห็นไหม โค้งขึ้นมาถึงมุมปากเห็นไหมครับมุมแก้มเลยนะครับใบหู อ่าตรงหน้าอกนะครับหูสองข้างติดชัดเจนนะครับ ไม้ไล่ลงมาจีวรนะครับนี่เห็นไหมลิ้นริ้วจีวรคมชัดลึกเห็นไหมเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเนื้อเหลืองอมเขียวนะครับเป็นเนื้อของ อ่าหลวงพ่อเงินอยู่แล้ววัดบางคลานอยู่แล้วนะครับไม้เส้นริ้วจีวรเห็นไหมครับ ติดคมไม่คมพี่จ๋าสภาพแบบนี้นะสภาพแบบนี้ราคาแบบนี้พี่ขอไวๆเลย เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่จ๋า เอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะพี่ๆนะอ่ะนี่ครับตามใบหน้านะครับนี่ตามจุดต่างๆก็จะมีพวก บางคนเขาจะเรียกว่าเม็ดขี้เบ้านะพี่นะบางคนเขาก็จะเรียกเม็ดแร่นะครับเนี่ยเห็นไหม ฝังอยู่นะครับ ด้านข้างนะครับก็มีร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ เห็นไหมครับนี่ร่องรอยตะเข็บข้างเห็นไหมพี่เห็นไหม นี่ด้านบนเสียนนะครับนี่เห็นไหม อ่าเนี่ยด้านหลังนะครับเนี่ยเส้นริ้วจีวรนะครับติดชัดเจนนะพี่จ๋า อ่าอันนี้ผมค่อยๆไล่ให้พี่ๆดูเลยนะเห็นไหม พวกเม็ดขี้เบ้านะครับนี่ เนี่ยเห็นไหม อ่านะครับเห็นไหมครับพี่ๆนะเราดูผิวนี่ครับโอ้โห พระสภาพแบบนี้เนื้อจัดๆแบบนี้นะพี่นะราคาแบบนี้โอ้โห เอารีบๆเลยพี่รีบๆเลยนะครับองค์นี้นะครับเอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะ เห็นไหมครับ ดูเบอร์ตะไบดิ ดูเบอร์ตะไบดิครับเก่าๆเลยนะครับดูเบอร์ตะไบเก่าๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ยังมีขี้เบ้าอยู่นะยังมีดินเบ้าอ่ายังมีดินเบ้าสีแดงๆด้วยนะพี่นะเห็นไหมมีดินเบ้าสีแดงและสีดำนะพี่นะดูใต้ฐานเห็นไหม โอ้โหใต้ฐานพี่จ๋า สุดล้ำนะพี่ผมว่านะเก่าจริงนะพี่นะ เห็นไหมเก่าจริงเก่าจริงนะพี่พี่องค์นี้เอา เจ็ดพันห้าร้อย บาทพี่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ